เมื่อตอนปีใหม่ฉันกลับไปเยี่ยมแม่ที่บ้านมา นานแล้วที่ไม่ได้เจอแม่เลย เพียงแค่ฉันเปิดประตูบ้านเข้าไปเท่านั้น ฉันก็ได้ยิน เสียงของแม่ฉันดังลั่นออกมาจากในครัว บอกว่าลูกเอ้ย รีบมากินข้าวเร็ว แค่ได้ยินเท่านั้น ฉันถึงกับน้ำตารื้นเลย เพียงแค่เสียงเปิดประตู แม่ก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นฉัน ฉันรีบวิ่งตรงดิ่งเข้าไปกอดแม่แน่นๆในครัว แล้วบอกแม่ออกไปว่า ขอบคุณนะแม่ที่จำเสียงเปิดประตูของฉันได้ แม่พูดกลับมาว่า อ้าวแกกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ความสับสนเกิดขึ้นในใจฉัน เลยตอบแม่ไปว่าก็เมื่อกี้ไงแม่ยังเรียกฉันกินข้าวอยู่เลยไม่ใช่เหรอ แม่ตอบกลับมาประโยคเดียว ฉันน้ำตาไหลพรากเลย แม่ได้พูดว่าไง แม่ตอบว่าอ๋อ เมื่อกี้แม่เรียกหมา กะหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย